สวัสดีตอนบ่ายพี่น้อง บ่ายโมงครับ อยู่โดมครับบรรยากาศอยู่โดมพ่อใหญ่วันมาแล้วมาฮอด โดมแล้วครับพี่น้องไป เปียดสิบสองหม่องผมจะว่าไปไสเนี่ย ไปกรุงเทพครับ ไปขับรถกลับมา นอนอยู่บุรีรัมย์คืนหนึ่ง กลับจากบุรีรัมย์ก็ขึ้นรถต่อมานี่แหละครับมาโดมสาวน้อยเฮานี่แหละ มาฮอดแล้วฮอดแล้ว อื่นทีมงานลำเพลินโชว์เฮามี คิวการแสดงทางอำเภอห้วยแถลงพี่น้องแต่ว่า ผู้ประสานว่าให้ออกช่วงดึกๆเพราะว่ามันเข้า เขาในพื้นที่เขาได้งานบ่ได้ว่าซั่นว่า สิมีงาน เพิ่นได้ไปยามใดก็อั่นเสี่ยกบ มื้อแลงเดินทางยามใดก็
น่าจะเที่ยงคืน
เที่ยงคืน เอาเพิ่นมีอั่นมหรสพติคืนนี้อยู่หั่น
แม่นครับ
อ๋อ เขาเจ้าม้างฮ้านม้างเวทีสิว่าสิแล้วว่าติ เอ้าเสียบเข้าไปพอดีเอา พ้อกันครับพี่น้องทางอำเภอห้วยแถลงโคราชพี่น้อง อันนี้อุปกรณ์ของเวทีเฮาครับแต่ว่าถ้ารถมาใส่อยู่ครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์พรุ่งนี้เจอกันครับพี่น้อง แต่ว่าพากันเฮ็ดอีหยังแหน่เนาะอันผู้บ่ทันได้เฮ็ดก็
นะ
ผู้บ่ทันได้เฮ็ดก็สิบ่ต้องเฮ็ดดอกเนาะ มันสิบ่เหลี่ยมคือหมู่ เออ
มันถึงกูเดี๋ยวไม่ได้พ่อไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวไหมเดี๋ยวไหม
เออ ว่าคันเห็นผู้หนึ่งเฮ็ดมันอดบ่ได้เด้แต่ว่าอันนั้นบ่ทันเห็นดอก แต่ว่าอันนั้นบ่ทันเห็นดอกมันหลายล้อโพดมันเฮ็ดมัน มันเฮ็ดบ่ทันหมู่ฮะ
เอามันตรงกลางดิ
มันหลายล้อโพด
เอาก็เอานั่นเด้ล่างน้ำเด้ผู้ซอยเด้ผู้นำน้ำเด้
ผู้ซอยอยู่ไสจะได้เขาเมียบ้านหมดบ่มีไผจักคนอยู่หั่น นะครับเดินทาง
ไม่บ้านเล็กอยู่คนเดียวเลย
เดินทางดึกๆครับมื้อแลงครับ ว่าทางงานเขาเจ้ามี มหรสพครบงานแล้วเป็นดนตรีหรือว่าเป็นอิหยังก็บ่ทันรู้ครับแต่ว่าเขาเจ้าว่าให้เข้าดึกเพราะว่าเขาเจ้าเก็บของเก็บเวทีแล้วเฮาจั่งสิได้เข้าไป สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพรุ่งนี้เจอกันพี่น้องอำเภอห้วยแถลง บ้านนี้ยังจำบ่ได้ครับ ทีมงานเขาก็เซ็ตรถเตรียมรถล้างรถ พร้อมที่สิเดินทางมื้อแลงครับ
โอ้ย
เออ
สวัสดีครับพยาบาล
เจ้า
กำลังจะไปกินส้มตำเดินทางกี่โมง
มีติ อัน เขาเกี่ยวกับว่าประมาณ
แรงๆใช่ไหม
แม่น
อ๋อ
สี่ห้าทุ่มพอว่าซั่น
เจอกันจะส่ง อาร์ เอส โปรโมชั่นมาให้เลยเด้อ
ว่าบ่คือนะเขาเอิ้น ส่งอิหยังก็
ส่งลายแท่ง
เขาเอิ้นปักเข็มหมุด
จะ เออปักเข็มหมดจะไปใส่มาจะคือบ่ไม่อันของฟงของฝากขนมข้าวต้ม
บ่มันบ่มีแนวฝากพอบ่ได้ไปหา
เช็ดได้หน้ากล้องอะไร
โอ้ยงาม
หน้ากล้องในไล่ไม่แต่ฝุ่นน่ะ
งามอยู่ครับทางนี้งามอยู่ครับ
โอ้ยงานอยู่เจ้าของไทยออก
งามอยู่พระเจ้ากว่าว่าคือบ่มีของฝาก
เออ
แต่เก่าขัดไปทางพุ่นมีของฝาก
ปกติมามาแล้วสิมีข้าวต้มขนมพอแล้วมาแต่วัดเป็นถุงบักใหญ่เลย
นี่มื้อคืนบ่ได้ไปวัดเด้มื้อคืน มาแต่มาจากกรุงเทพนะ
บอกกำลังจะให้ครับไปล้างรถ
โอ้ ครับพ้อกันครับพ่อใหญ่การใส่ผจกครับ เพราะว่ามัน ให้ยามหมอหน่อยเด้อ
อยากบ่ได้ครับหมอ จ้าเอ๋
เฮ้ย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  โอ้ยเขียวเลยพี่น้องเลยก่อนเดินทางครับ อาหารการกินพี่น้อง เพื่อเสบียงสัมภาระพี่น้องไปเฮ็ดครัวเฮ็ด เลี้ยงทีมงานเฮาหลายอย่างนี่ ก็สิเป็น เฮียนหนึ่งก็ส่ำนั้นล่ะพี่น้องของครัวอันนี้คน ยี่สิบสามสิบเฮียนมาอยู่หม้องเดียวกันเอาลองเบิ่งซั่นแหล้ว อันนี้ขนาดเฮียนหนึ่งเครื่องครัวเฮาก็ส่ำนั้นล่ะพี่น้อง บ้านนี้ยังเกาะพง เฮาไปมื้อนี้
ไทยจาน
ยังเกาะ
ไทยจาน
ที่ว่า ค่อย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 หลงค่อยมีแต่หลงมาพุทธไทยสงฆ์ไหม
ไทยจานห้วยแถลง
เออ พุทธพุทธไทยจานเด้
ตำบลงิ้วห้วยแถลงตำบล
ตำบลงิ้วห้วยแถลงอำเภอห้วยแถลงครับ
อำเภอห้วยแถลง
มันติดไสวะ
พ่อแม่นก็สิจำได้
ฮะ
ที่สั่งมันไปใหม่ สามใหญ่ของผมไม่หนีไหมครับ
แม่นบ่
ก็สิจำได้หนูเพิ่งเปิดเบื้องวันหันค่ะ
เอ้เลยลำไปมาดไปทางอันจักราชบ่เลี้ยวไปทางจักราชบ่
แม่นแม่นไทยจานยังวะ ตำบลงิ้วอำเภอห้วยแถลง
ไปละหลงบ่แต่พุทธไทยสงฆ์มันบ่แม่นนะพุทธไทยสงฆ์หยังคือสิห้วยแถลงกัน
ไปแล้วพุทธสงฆ์เนี่ยติ
เออมันคุ้นเด้เฮาเว้าดูเด้พุทธไทยสงฆ์ พี่น้องพุทธไทยจานครับตำบล งิ้วครับ อำเภอห้วยแถลงครับพี่น้องพ้อกันมื้ออื่น พรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอกันครับทีมงานคาราวานชุดใหญ่สาวน้อยลำเพลินโชว์ลำเพลินเต้ยเสด็จสอดแจ้งโคโลพี่น้อง เป็นงานนี่หยังก็ต้องไปเบิ่งกันล่ะครับอยู่พุ่นว่าคืองานหยัง ทางนี้ก็บ่ฮู้คือกันครับ กำลังเตรียมอุปกรณ์พาหนะการเดินทางครับ ออกเดินทางคืนนี้ครับ ช่วงดึกๆค่ำๆดึกๆประมาณสี่ห้าทุ่มสามทุ่มไปประมาณนี้แหละครับ จากนี้ก็คันไปโซนนั้นอยู่ก็สิอยู่ประมาณสิบ่สองร้อยกว่าโลอยู่บ่ครับพี่น้อง อันนี้นี่สิมีรถมาขนเอาครับ แต่ว่ารถบ่ทันได้มา นักดนตรีบางส่วนก็พักผ่อนอยู่ครับ มันงานเฮาบ่ได้ต่อเนื่องปานใด มีเวลาอยู่สบายๆครับพี่น้อง วงหนึ่งมื้อนี้เล่นอยู่โลตัสมินบุรี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นอยู่โลตัสมินบุรีครับ ทีมงานเฮาก็สิได้ไปคือกันครับ วันประมาณต้นเดือนธันวาเห็นคิวอยู่ครับ โลตัสมินบุรีแล้วก็สวนน้ำดีดีปาร์คเฮาก็สิได้ไป แต่ว่าของของวงใหญ่นั่นไปคิวที่สามไปประจันตคามของวงเฮาไป ไปพัทยาสายสามครับ พัทยาสายสาม ปกติก็ลานปลาเกลือหม่องเก่าแหละครับ พัทยาสายสาม เอาพ่อใหญ่ผู้จัดการไปหยังอีกกันคือว่าสิกินตำบักหุ่งยังเอารถออกมาแล้วบ่เนี่ยบรรยากาศวันเตรียมตัวเดินทางพี่น้องมื้อแลงครับ ออกเดินทางมื้อแลงแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้าครับทีมงาน ทีมเวทีเฮาทีมเบื้องหลังเฮาไปติดตั้งอุปกรณ์ ตลอดจนเวทีทำการแสดงอยู่บ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋ง งานบุญกฐินครับพี่น้อง ใส่เวทีของลำเพลินโชว์ครับ บุญกฐิน วันที่สามสิบ สามสิบตุลาพี่น้องพอกันเด้อพี่น้องโซนทั้งนั้นครับ แล้วก็วันที่หนึ่งอยู่อุทุมพรพิสัย สิบเอ็ดอยู่โคราช คิวประมาณนี้ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ก็สิย่างมานี่สิมาหา ไวไฟ สันนี่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดี บ๊ายบาย ปุนปูน